สวัสดีครับ นี่คือรายการ Gaming by Gammer นะครับผมคลิปที่ 3 แล้วนะครับผม วันนี้ผมก็จะมีสินค้ามานำเสนออีกแล้วนะครับผม เป็นซิลิโคนใส่ แล้วเคสนะฮะเป็นของ Ducky Shine นะครับเป็นยางนะครับผม นี่ก็เพิ่งเปิดเลยนะยังไม่ได้แกะเลยนะผมจะมาดูใส่สดกันเลยทีเดียวนะผมว่าเป็นยังไงนะครับผมก็แกะเลย จากร้าน Keypro นะครับผม KEYPRO นะครับพิมพ์ไปได้ใน Facebook นะครับ สอบถามได้นะครับผม เขาขายของหลายอย่างเหมือนกันนะครับผมสั่งได้พวกแบบว่า keycap อะไรแบบนี้ที่ สั่งมาจากนอกนะครับผมไปเหมือนว่าถามสอบถามเขาได้ว่ามีหรือเปล่านะครับผม พอเขาจะนำเข้ามาขายนะครับผม โอ้ อ๋อก็หนามากเลยนะฮะเป็นยางแล้วเขาห่อกันกระแทกให้ด้วยนะว่าสุดยอดไปเลยนะผม ว่าไปรษณีย์ไทยก็รู้อยู่เหมือนกันนะฮะรู้อยู่นะครับก็เป็นประมาณนี้นะ ยึกยืยึกยืครับผม ดีดีดีนี่ยิ่งเป็นยางครับใส่ให้ดูเลยครับผม ยังไม่เคยใส่เลยนะไม่รู้ว่าจะใส่ได้หรือเปล่านะวันนี้ ก็ ใส่ไม่ยากครับผมก็ วางทาบไปได้เลยนะฮะ โอ้โห เปลี่ยนโฉมใหม่เลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะ ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร ปล่อยมันไปนะ Let it go ผมมันยัง แน่นไหมฮะ โอเคครับประมาณนี้นะฮะ ก็ ค่อนข้างสวยนะผมว่า ครอบทั้งแผงเลยนะครับผมไม่มีช่องว่างเลยนะครับ นะฮะหน้าตาเปลี่ยนไปเลยนะผมก็เป็นสีแดงนะ ก็ประมาณนี้นะประมาณนี้การผิวสัมผัสผมรู้สึกว่า หนืดๆหน่อยครับแต่ว่าไม่หนืดมากเหมือนพวกเคสโทรศัพท์แบบนี้นะครับผมใส่แบบกันรอยได้นะฮะ ประมาณนี้นะครับผมก็วันนี้ก็ คงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผมถ้า ก็ฝากร้านคีโปด้วยแล้วกันนะครับผมทาง Facebook ได้ครับผมเป็นแฟนเพจนะครับก็พิมพ์ไปครับผมถ้าใครสนใจนะครับ KEYPRO นะครับผม ก็วันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็คลิปหน้าจะมีอะไรสินค้าตัวไหนมาอีกก็ ฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ